กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดียามเช้าเนาะ สะแพงกะห้ากะลูกพี่น้อง นักกระตนกระโตเจ็บ เมื่อยปะเนาะนอนไออยู่เบิดคืน เมื่อนี้ก็เลยมาหาป้าเมายามเช้า เมื่อนี้เพิ่นว่าเมื่อหน้าเบาแพงป้าเมานะ ส่วนสะแพงน่ะอยู่เฮือนเอาลูกเนาะเคยเถากับเบากับตันเสียน ปั่นเขาคนเขาเมื่อนี้ ยังคือหัวผู้เดียว หัวผู้เดียวอีกอีก
มาเล่นน้ำมาถามเบิ่งว่าแล้วหรือยัง
หัวอีกอีกหัวอีกอีกหนึ่งว่าอีหยังบัดเบิ่งคลิปเจ้าของ
เรียกอยากออก
โอ้ย
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
เบิ่งคลิปเจ้าของเต้น
ทั้งลาวทั้งไทยอยู่ต่างประเทศ เบิ่งคลิปเจ้าของพี่น้องเลย
นึกว่าหัวยังเอาอยู่แอกแอก
เบิ่งเบิ่ง
ใช้ใช้เจ้ากินแล้วกระเพนะเอ้ย
เบิ่งตัวเองกับสาวพรทิพย์นี่ก็ได้กำลังกิน
เอา ในใส่จอกเฮาเด้ เฮาก็สิมากินกระเพนะ
จอกอยู่ในไปเอาลูก
น้ำหอนมีเยอะ
นี่
<laughs> ใจยัง
ไปหน้าบ่อแพงพี่น้องเมื่อนี่นะ ป้าเมากำลังเตรียม ข้าว แล้วก็สุปหมักเลียด หมักเลียนไม้สิเอาไป แล้วก็หนักให้ป้าดำซื้อปิ้งไก่สิเอาไปไปส่งให้บ่าวกัปตันอยู่หน้า แต่จังสิเลยเมื่อหน้าบ่าวแพงพี่น้อง
ยังปลาดำกับสิเมื่อเกี่ยวซอยบ่
แม่นสิไปนำกันได้มื้อนี่
ปลาเธอ
มาถ่าอยู่เฮือนเฮือนน้องอาเต้เดียวนี่นะโทรมาบอกเลย
ปลาดำนะ
แม่น
ปลาบ่ธรรมดาเธอตั้งใจแต่เช้าเลยเนาะ
<laughs> แต่เศร้าๆพูน เดี๋ยวป้อนน้ำห้อนให้ซาแพงก่อน
หัวควันเจ้าของเลยพี่น้องเอ้ยบ่แม่นยัง
เอ้าเจ้าน้อยก็สิได้ไปนี่ก็สิไป เขาก็สิไปให้ขุดอันนำบ่จัก
คุดหยัง
อืมถ่ายแล้วเด้นี่ โอ้ย
คุดหยัง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องก่อน สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเล่นน้ำปลาเมาพ่อแม่พี่น้องมาช่องเถื่อเลยได้นี่นะ
มาเล่นแต่เช้าจนหัวปูหัวโลก
มาเล่นแต่เช้า เพราะว่าโทรมาเพิ่นบ่รับสายคิดว่าเพิ่นเป็นหยังเนาะ
มีการโทษ
เออโทรได้โทรมาเพิ่นเพิ่นบ่รับสายเพราะว่าผู้ค้าบ่ได้มาหาเพิ่นนี่หลายมื้อเติบเลยได้นี่นะ อย่างไกลไปไกลมา
เอฟซีว่าบ่เห็นจานลายมือแล้วว่าจ้ะ
โดย ค่าเวียกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นติ
โดยผู้ค้าไป อันปั่นเขาปั่นเขาแล้วแล้วก็มาย่อเขาบาดนี่ผู้อยู่หน้าโคกผู้หน้ามันอยู่คนละบ่อนนะพ่อแม่พี่น้องซอยเอื้อย
อืม
บ่ได้เห็นหน้าหรอกผู้ค้ากันนะหากก็ซอยเต็มที่นั่นแหละเนาะ เพราะว่าเอ่ออาศัยเอื้อยผู้ค้าก็ได้
ได้จักสอบแล้วไปซอยเขา
ได้เข่าอยู่ หน้าถุงนั้นได้เข่าอยู่เศร้า เศร้าเจ็ดสอบ
บอเขาจะเอาแบ่งให้เจ้านั่นได้จักสอบ
อืมเอื้อยเพิ่นแบ่งให้อยู่หกสอบพ่อแม่พี่น้อง
อ่าหกสอบ
หกสอบโดย
รวมรวมสองถุงเพิ่นให้หกสอบ
โดยเพิ่นให้ผู้ขาหกสอบ
สองยังสามถุง
ก็ดีใจเพราะว่าผู้ขาก็มือไปมือบ่
สามบอด
หากก็บ่ว่าดอกเอื้อยให้เท่าใดก็ภาคภูมิใจแม่นสิให้สอบหนึ่งก็สาธุ
โดย
แม่นำใจเนาะ
ย่อมือ โดยน้ำใจของเอื้อยแต่ก็คิดว่าก็คันบ่มีก็สิได้เขาคือเก่าหาละ <laughs> โดย โอ้ย
บ่มาหาลายมือก็ได้ว่าลืมกันแหละ
บ่มาหาลายมือพ่อแม่พี่น้อง มาก็ ไอ้กายไปกายมาซื่อๆหากก็บ่เห็นป้าเมาเพิ่นบ่ค่อยอยู่ดอกเพิ่นก็ไปเพราะเพิ่นผู้ขาไปเพราะผู้ขาจังว่ามื้อนี้ก็เลยมาแต่เช้าๆมาปัด
หน้าแต่ละคนใกล้สิแล้วแล้วยิ้มและบัดนี้ใกล้สิได้มาปิอนากัน
มา ใกล้แล้วแหละมาพัดเพิ่นพัดเฮ็ดกินอยู่ นั่นฮู้แล้วว่าเพิ่นสิคิดหยังอยู่หั่นนะ
<laughs> ใกล้สิใกล้สิได้มาโอ้ล่มกันเบิดมื้อแล้วพี่น้อง
หากหักบ่เว้าออกมาดอกพ่อแม่พี่น้อง แนมแนมหน้าก็ฮู้เลยแหละว่าเพิ่นสิคิดว่าว่าผู้ขาสิเว้าหยังออกมาผู้ขาบ่เว้าออกมาดอกมา
ไปห้องน้ำอีกบ่
บ่มาซิมมัน
บ่แม่นพี่น้องผู้ค้าเราเองก็ได้
อันนั้น น่าเปิดเผยเป็นเผาเพิ่นได้อพ่อแม่พี่น้องผู้ขาบ่ได้เผา
มาแหละมายังใส่สุดนอนอยู่ใส่กระโปรงอยู่พี่น้อง
เออ
ขออนุญาตเด้อเสือสั้นในบ่ทันใส่ใส่ตำบักผิกเปิงเปิงเปิง
อืม
พอพอออกมาห้วยแล่นเลยแล้วเนาะพี่น้องอยากอายเนาะ
<laughs> ผู้บ่าวมาแอบเบิ่ง
ว้าย ว้ายอย่าพามาคอยดูเสือสั้นในก่อน
<laughs> เครียดเอิกตาบักผิก
เออ
บ่ใส่อันสุดนอนน่ะเด้สุดสวมนั่น
เอาไว้ พ่อแม่พี่น้องว่าผู้
อืม
สุดกระโปรงนั่นบ่ทันใส่เสื้อชั้นใน
ขาสิ พ่อแม่พี่น้องว่า ผู้ขาสิเป็นแบบใดบัดนี้ตามอยู่ปกปกเพิ่นว่ามันค่อยปรุงเลงปรุงเลง โอ้ยว่าเป็นตะขี้เดียดเนี่ย ว่าเพิ่นก็ลูกมันมันก็แล่นว่าผู้ขาก็ไหลเลยได้ผู้ขาก็ได้ก็เต้นเลย
ไล่วะ
ไหลเพิ่นก็นั่นแหละ
ปิดประตูเกือบกลับอ่ะ
แล่นเพิ่นปิดประตูทันก็จะไหวสิได้ไล่เพิ่นเข้าห้องว่าสิได้เสียงว่าน้อยเพิ่นบ่จักได้จังวะ โอ้ย
ปิดตุ่มแล้วนะอย่าเข้ามาได้เหรอ
เออ ไว้ขักได้เพิ่นก็ได้
โอ้ย
อืมปวดกันแล่นโลดผู้ขาก็ไหว
ป้าจากกระเบื้อเลย
เธอได้มาแล้วเนาะเห็นนั้นไหลเธอก็แต่ว่า ว่า
โอ้ยแกล้งพี่น้องเอ้ยพะโล่อันนี้น่ะ
อัดประตูตุ้ม เลย
บอกอย่าเข้ามาได้ไปแหงแลนข่าวง่ายปิดล็อกประตูแล้วแหละเนาะ
ว้าย เป็นได้เนาะ
อันแกล้งป้าเมา
ว่าแล้วว่าบอกว่าปูเลงปูเลงว่าก็ปูเลงกับผู้นี้แล้วสิไหลลงกันเหยียบล้อว่าเพิ่นก็ปุดเขาผ่ากันไหลเพิ่นอัดท่านยังวะ
มาเพียงนั่นย่างมาเพียงนะห้วย
อัด
สะดุ้งละตี้เนาะ
อันเพิ่นเพิ่นว่าบ่เจ้าจังเห็นนะ
เออเพิ่นเพิ่นเว้า
เพิ่น กำลังตั้งมุกตั้งใจเฮ็ดกับข้าวอยู่
น่ะแล้วเจ้าตามหมักหมักพริกนะหันหลัง
หันหนา
หันหนา
หากเพิ่นตำกุ้มนี่
เออ เออ
ผู้ข้าก็คอยยอดยอดมาแล้วเฮ้ยห้องโทรโทรหาบ่บ่เพิ่นบ่รับแล้วเด้
<laughs>
เพราะว่าเพิ่นเงียบไปหลายมื้อก็เลยคิดในใจเอาเพิ่นเป็นหยัง
ทั้งหนุ่ม
ก็ว่านะ
ทั้งหนุ่มก็บ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่กางเกงขาสั้นนั่งกะสีฮุบแหน่บ่ฮุบแหน่ ใจปกปกปกผ้าเอาเนาะ มาแล้วพอโผล่ออกมาห้วยตื่นหยุบแล้วติว้าย
เพราะว่าอาม่าก็จับอันสากกระเบือกับอัน กับอันโขกแหลดโลดโอ้ไปกันไหลแล้วแล้วเออแล้วก็นายอีกพ่อมาเพิ่นว่าเป็นหยังว่าโอ้ยนุ่มค่อยพุงเลงพุงเลง
แลนเขาไหนอีกนะ
โอ้ยว่าเป็นตาขี้เดียดเนาะ โอ้แล้วค่อยพุงเลงพุงเลงผมเป็นตาแซ่บเลยเนี่ยว่ะ
<laughs> นุ่มคุย นุ่มแกงปรุงเหลงบ่
เออ
จานเพิ่นก็จ่อยเนาะพี่น้อง
จ้อยพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ กลางคืนกับไปหาอยู่หากิน
พักผ่อนแหน่
จังหวะนั่นแหละพักเบิ่งให้มันแล้วเวียกแล้วงานก็สิพักอยู่
เนาะให้พักผ่อนแหน่เนาะพี่น้องอันจอยโหโหโหแห้ง
โดยเมื่อยแหละ โหบลงเบิดแหละ หน้าตาก็ได้
มีโอกาสดีๆสิสิจัดให้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ขอมาว่าอยากเบิ่งป้าเมาเต้นคู่กับจานขีดว่าซั่น
ป้าตุคือว่าจังสั่นวันนี้พ่อแม่พี่น้อง
เป็นจังเป็นจังใด
อายพ่อแม่พี่น้องโอ้ย
เป็นจังใด
อาย
ถ้าถ้ามีโอกาสนี่สิจัดให้อ่าสองแบบเลยแต่ว่ามันบ่มีงานนะพี่น้อง
เต้นได้บ่ หากคัน
อาจังหวะลำวงก็ได้เนาะแต่ว่ามันบ่มีงานตอนนี้
หากคันเป็นป้าเมาผู้ขาก็เฮ็ดในคลิปพ่อแม่พี่น้อง ไหวบ่วะ ไหวไหวป้าเมาบ่วะ
พี่น้องเอ้ยจะไปคิดอีหยังมากมายเด้ออาเทียนนี่ ป้าเมาฮะ แกสิเอิ้นว่าหยังเนาะบางคนเพิ่นเบิ่งวานจักจังไดว่าซั่น รุ่นๆไปแล้วจังได้ขึ้นมาเลยมาหลายว่าซั่นประมาณนี้แหละพี่น้องบ่มีหยังมากมายเนาะต้องกะเล่นน้ำกันไป เว้ากันไปเบิ่งกันไปเนาะพี่น้องเนาะยาวๆไป
แต่ เว้ากันมาหลายป่าหลายปีก็แบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
<laughs> นี่แต่แบบนี้ พวกขาเนาะแต่คันว่าสิไปให้พวกขาไปไอ้ เว้าขออนุญาตบางคำสิไปกอดไปยังแบบนี้เนาะมันก็เฮาเฮาเป็นผู้ชายเนาะแม่นเนาะแต่เฮาก็ต้องให้เกียรติเพิ่นโดย
เลย เอ้า
เอ้ารถ
ไผไปใส่อัน
บ่แม่นรถมอเตอร์
มื้อนี้ติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อป้าเมาสิไปหน้าบ่อแพงเนาะติดตามชมอยู่คลิปบ่อแพงพุ่นแหละเนาะ ก็ช่วยเติบแล้ว ส่วนเพิ่นก็สิไปเฮ็ดเวียกทั้งเพิ่น
เฮ็ดเวียกพ่อแม่พี่น้อง
มื้อมื้อใดเจ้าอันพักผ่อนสะดวกก็จังไปเจอกันอยู่หน้าบ่อแพงหน้าบ่อแพงสองทงเนาะ
โดยโดยโดย
กะหน้าทงนี่สิสะดวกเนาะจานอยู่บ้านนี่เนาะ
โดยการตอนนี้สิ
ทงน่ะมันไกล แม่น
ไปมาไว้ดอกเพราะว่าเวียกผู้ขาก็อยู่หน้านี้
แม่น
ขาก็สิ
ทงพุ่นน่ะมันไกลพี่น้องความห่วยอีก
โดย การพูดนะ ห้วยไก่ลิบ
แม่น
ใกล้บ้านนั่น
สีสว่างลงไป
สีสว่างไปพ่อแม่พี่น้อง
ใกล้เติบแบบทางบ่สะดวกอีกเนอกความห่วยความห้อง
อืมทางเขาก็บ่สะดวก เดี๋ยวพวกขาก็บ่ได้ไปเดี๋ยวไปอัน อันเกี่ยวข้าวซอยป้าเมามือเดียวนั่นละ เพิ่นมาบอกอีกก็บ่ได้ไปก็เลยว่าแบกข้าวบัด
ติดงานติดงานแบกข่าวซอยเอื้อย
โดย แบกข้าวหากเพิ่นก็เห็นอยู่ดอกบ่แม่นผู้อันผู้ขาเว้าได้เพิ่นก็เห็นผู้ขาแบก
โดย เอฟ ซี ว่าอันคือบ่อันจานคิดคือบ่มาซอยอีกว่าซั่นเพิ่นถามหาเด้ คือบ่มาซอยแน่เพิ่นว่าเด้
เดี๋ยวซอย ซอยเอื้อย
ซอยเอื้อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเอื้อยกันแล้วแล้วบัดนี้
แล้วแล้ว
มื้อนี้สิไปเฮ็ดคอกเฟืองบ่
ใกล้สิแล้วเบิดแล้วแหละพี่น้อง
โดยโดย
สิไปเฮ็ดคอกเฟืองไว้ให้งัว
ไก่กันผู้ขาได้ปล่อยงัวปุ๊บก็โอ้ดีใจแหละน้องสาวก็สิบ่ได้เลี้ยงงัวนี่ก็น้องสาวเลี้ยงงัวว่าพี่น้องแต่ว่าคันเบิ่งมันเลี้ยงงัวมันแบบเมื่อยเนาะคือคือเห็นนั่นแหละมันเป็นมึนเป็นอันนั้นนะทางเบิ่งก่อนว่า แล้วก็บางเทื่อกันน้องเมื่อยผู้ขาก็ไปซอยน้องให้น้องพักผ่อน
ถ้าอัน ถ้าเบาแพงมาอันทงนี่ก่อนเนาะจึงสะดวกจังสิไปชวนจานไปนำ
เดี๋ยว
ไปซอยเบาแพงเนาะทงน่ะบ่สะดวกดอกมันไกลป้าเมาสิไป สาวแพงก็ยังเพราะว่าหน้าป้าเมากับบ่ทันปั่นเนาะสาวแพงเนาะ
โดย
ตอนนี้บอกกับตันนั่นถ้ากินข้าวพี่น้องคือสิหิวข้าวอะไรแซดมาเมื่อกี้นี่ ป้าเมาบ่ทันออกไป เดี๋ยวหลังจากอัดคลิปนี้แล้วเฮาก็สิออกไปเนาะ
นอนนอนท่ารถปั่นบอกกับตัน
นอนเผากองข้าว เบากับตันเป็นชายโสดให้ไปนอนเผากองเขา
ปีหน้านี่สิได้ไปนอนอยู่บ่เนาะบอกกับตัน <laughs> สิบ่แม่นเอาเมียซะบ่เนาะ
คันเอาเมียก็จักแล้วเรื่องอนาคตยังบ่เว้าเลยเนาะ
กด อนาคตบ่แน่นอน
อาจารย์ อนาคตบ่แน่นอนน่ะ
เด้อ
ผู้นี้คือการและนั่งเล่นน้ำกันเจ้าอนาคตจะสิเป็นอย่างไร
อนาคตจักสิเอากับไผ
จาก
บ่ฮู้
<laughs> อนาคตจะเขียวเคย
จักสิแม่นคู่หรือบ่แม่นดอกพี่น้องเอ้ยก็เบิ่งเบิ่งกันไปเนาะ
เบิ่งกันไปสักก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องดู
แม่น เบิ่งกันไป
คอยซ้ำมึงเจ้าอยู่ดู
มีแต่ซ้อม
มีแต่ซ้อมเจ้าสิซ้อมข่อยยัง
ไปซ้อมกันไปแต่ว่า
เจ้าเลอะเลอะเล่ๆนี่คันมีผู้ควงผู้ใหม่ข่อยสิหาควงผู้ใหม่เออเจ้าซ้อมดีมาก
สอวะ
เว้าเล่นซื่อ
พ่อแม่พี่น้องขั้นแม่นว่าป้ามาไปความของใหม่กับผู้ขาสิ สิหายได้บาทนี่สิหายน้ำขอบแค่เจ้าหัวนี่กัน
ๆ คือเนาะคือคัก
เออ เออก็สิหายน้ำขอบแค่เจ้าหัวแตงกะแตงถอนนั่นแหละเจ้าบ่าวบ่รอพ่อดี เบิ่งหน้าก็เฮ็ดสีวี ดีแน่ว่าเพิ่นมีเงินหลาย
เหยียดไอ้หัวอีกแล้วบัด
สิ
หลอดลมหลอดลมแห้งบ่ดี
สิสิมาห้องเพลงใจข่อยนี่
เอ อสิบอกเพลงยางไปยางมาเอาแม่นน่ะ
เออเออแต่ มึงดูพี่น้องอันเพลงหามาห้องใช่นะก็เป็นตาสั่งตาสั่ง
โอ้ย
สุดท้ายนะบ่ได้สะออนพอดีมันแต่งก็แต่งถอน ก็ได้ว่าสิอันเพลงอีหยังเฮ้ย สิว่าเสียดายเฮาแน่ก็บ่มีบ่แต่งก็แต่งถอนบ่ อืมเอาตายซะบ่เนาะ
โอเคอะไร
อย่ากลัว โอ้ยเว้านัวหัวม่วนพี่น้องเอ้ย
เออ
เอาพ่อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อก็ขออวยไส้ให้พรเนาะทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยโปรดคุ้มครองเบิดสุขุสุขคนเนาะที่เขามาเบิ่งมาชม
โดย
ขอให้มีแต่ห่างกายแข็งแรงตื่นเป็นสุขรับเป็นสุข ร่ำรวยร่ำรวยเบิดสุขุสุขคนเนาะสาวแพง
โดยเราชมคลิปหนาพี่น้อง